เนเคหะวัตุหิขีเตภุมมาจายันตุเทวาเม ยักขพันธนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรัจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมสโรอยัมพันตาธัมมสโรอยัมพันตาธัมมสวโรอยัมพพันตา องค์การบูชาเลิก เพราะวันตุนะโมนะมัสสิตวาข้าแต่พระศรีตีพิษพิสิทธิสุทธิวางคุณอดุลเทพมหิตเทพมหาราธิบดีบรมเกศวรสุรวรหิตดำรงศักดิ์และอัครวชิรหัตถ์วัชรินทร์ปินทุทัศน์ทิพเทวราชและอมรนิวาสสัปดาห์พิธีเลิกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เดือนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีฉลูในภูมิโลกนี้การละบัดนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธีบูชายักขประเพณีตามบรรพวิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิตเทพทุกพระองค์จงประสาทสิทธิกิจพิธี ตั้งศาลพระภูมิเทวา บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทับ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม ตำบลบางคูรัฐ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี บริษัท ที เอส Computer โอ เอ and Service โดยนายทองสุขใจอ้าย นางสมใจใจอ้าย นายประภวิทย์ ใจอ้าย นางสาวเมธยาจำรูศาสตร์ นางสาวธนพรใจอ้าย เด็กชายตินพัฒน์ใจอ้าย โดยอิสรานุภาพขอพรท้าวสัสนัยเทวราชบรมราชโกษาขอพรปริทธิโปโรสิตขอพรเทพอันเรืองฤทธิ์สถิตทิพมานทั่วอมรขันธ์สัพพะจักรวาลภูมิภพไกรวันสัพพเกาะระเมาะฟังอรุขรัตดาวาลีสิงขอชลธาดำเนินหนหาวสถานที่มานมาศอมรทิพเทวสำนักขอพรเทพสุราลักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงเทวกรุณาช่วยอภิบาลบำรุงรักษาเจ้าภาพและผู้ร่วมพิธีให้มีความเกษมสุขสำราญฤทัยทุกอริยบททุกเมื่อเทินชัยยะทโรหริเทวังชัยยะพมมะตถะระทังสุริยะจันทิมาอาโปจะเทวาปตวีจะเตโชจามาวรุณโนเทวาโสโมยสะสหเมตตากรุณากายิกาอารักขเทวยัสสิโนนมัสสิตมาสุวัติโหติ นะโมพุทธายะเมตัญจะวรทะวรทาอุอมะนะอาจโมปิดนะจิตโมจอดพุทธายะนิยะนะมามิอายันตุโผนโตเทวสังขายโยข้าแต่ฝูงเทพนิกรอมรพรหมรินทร์ที่ลาดซึ่งสิงสถิตทิพมานมาศเมืองสวรรค์ช่อชั้นกามาพจรอีกเทพอันมี